สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับผม <coughs> ก็วันนี้นะครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับผม ก็พา น้องสุพรรษานะครับ มา ออกเดินเล่นกับพี่ฟิล์มนะครับผม ก็นานๆทีจะได้มาเดินด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับผม อยู่ด้วยกันอยู่แค่วันเดียวนะครับ พี่ฟิล์มก็จะกลับบ้านแล้วครับ วันนี้ก็เลยออกบ่อยเลยนะครับผม วันนี้ออก2 ครั้งนะครับ แต่สุพรรษาก็ ไม่เคยหวั่นนะครับผม
มามามา
เดินได้ตลอดครับ
มามา
มีความสุขครับผม วันนี้อาบน้ำให้สุพรรษาด้วยนะครับผม แต่ว่า สุพรรษาเล่นตัวแดงหมดแล้วครับ เล่นดินนะครับ เอาวิ่ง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  อันนี้ก็คือบรรยากาศช่วงเย็นนะครับผม แต่ว่า มันยังไม่เย็นมากนะครับ ตอนนี้กำลังร้อนเลยนะครับผมตอนนี้ อันนี้เรามาเส้นทางใหม่นะครับผม เพราะว่า เราไม่ได้ไปทางบ้านนะครับ เพราะว่าเราไปบ่อยแล้วนะครับผม เราก็เลยมา เส้นทางนี้นะครับผม ก็เพิ่งเคยมา 4-5 รอบนะครับ พาสุพรรษามาครับ นี่ครับ มีแต่ป่าหญ้าครับผมแถวนี้ บรรยากาศดีมากครับ ช่วงเย็น มีโลก สุพรรษาวิ่งนี่มีความสุขมากครับผม ได้วิ่งกับพี่ฟีมีความสุขมากครับ ด่ากลับบ้านแล้ว ปิ้นเดี๋ยวรอให้กินหญ้าก่อนครับผม โอ้โหสุพรรษา กินหญ้าแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นหญ้าที่เขาไม่ได้เอาแล้วนะเพราะว่า มันนานแล้วครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากครับสุพรรษาก็ยืนกินหญ้าครับผม ไปฟิล์มมา มาเร็วสามา น่ารักมากครับผมสุพรรษา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับผม พี่ฟิล์มก็จะได้มาเล่นกับสุพรรษานะครับ สุพรรษาก็ดีใจนะครับ วิ่งแล้ว โอ้โห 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 วิ่งพี่ฟิล์มหนีแล้ว พี่ฟิล์มวิ่งหนีแล้ว พี่ฟิล์มวิ่งหนีแล้ววิ่งตามตูดสุพรรษาครับ โอ้ มาแล้ว ไปไปไป เดี๋ยวฟิล์มวิ่งหนีนั่นน่ะ มัวแต่กินหญ้าน่ะ นี่เราต้อง ไม่ให้เขากินเยอะนะครับผม เพราะเป็นหญ้าของคนอื่นนะครับ ตอนเช้าไม่ใช่ฟิล์มมาทางนี้บ่ ตอนเช้าฟิล์มมาทางนี้บ่ พี่ฟิล์มแบบว่าตอนเช้าก็มาทางนี้นะครับผม ตอนเย็นก็มาอีกนะครับ อันนี้เราถ่ายวันเดียวกันนะครับผม กับคลิปคุณพ่อนะครับ ถ่ายวันเดียวกัน คลิปนี้ถ่ายวันเสาร์นะครับ น่าจะได้ลงวันอาทิตย์นะครับผมคลิปนี้ สุพรรษานี่ ไม่ได้เดินเอาเลยนะครับผมวิ่งเอาอย่างเดียวนะครับผมสุพรรษา โอ้เดินกินหญ้านะครับ เพราะว่าปกติช่วงนี้ก็ เก็บมูลช้างเสร็จนะครับ แล้วก็ ให้กินน้ำแล้วก็กินหญ้านะครับผม แล้วก็รอจนถึงประมาณ ช่วงเย็นๆกว่านี้นะครับ ถึงจะได้เอาออกนะครับ แต่วันนี้เอาออกไวหน่อยนะครับผมเพราะว่า จะถ่ายนะครับผมถ่ายคลิปนะครับคุณพ่อก็จะถ่ายด้วยนะครับ สองช่องนะครับ ก็เลยต้อง ได้ออกไปหน่อยนะครับ ถ้าปกติจะ ออกช่วงเย็นกว่านี้นะครับผม อันนี้มันยัง ไม่เย็นเท่าไหร่นะครับ โอ้ฟิล์มช้างใคร โอ้โหมีช้างมาผูกแถวนี้ด้วยนะครับผม นี่ สุพรรษาจะวิ่งไปหาเขานะสา สุพรรษานี่จะเป็นช้างขี้เล่นนะครับผม ถ้าเจอช้างเชือกอื่นที่ ผูกอะไรอย่างนี้ก็กลัวเขาจะวิ่งไปหานะครับ แต่ถ้าเขาไม่เคยไปหาเขาก็น่าจะไม่ไปหรอกครับผม ไม่เป็นไรดอกมาเลย โอ้โห ดูครับเล่นนะครับ มีช้างงาผูกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม โอ้สุพรรษา ดันลากไม้ครับ อุ้ยจะปีน ดินหรือเปล่าครับโอ้โหโอ้โห โอ้โอ้โอ้ น่ารักมากครับผม โอ้โหมีช้างงาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม ดูเขายืนมองนะครับผม ไม่รู้ช้างใครนะครับ เป็นช้างงาด้วยครับ งายาวด้วยนะครับผม โอ้โห ยืนมองสุพรรษานะครับ อันตรายครับผม ต้องเดินไปดูก่อน ว่ามีโซ่ยาวหรือเปล่า โอ้ ช้างเชือกนี้นะครับผม มาผูกไว้นี่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นช้างใครครับผม ขนาดผูกไว้แถวนี้นะครับผมยังไม่รู้นะครับ โซ่ไม่ยาวหรอกครับผมแต่ว่ากลัวสุพรรษานี่แหละครับ กลัวสุพรรษาจะวิ่งไป เล่นด้วยนะครับ บางทีเราก็ไม่รู้นะครับผมว่า ช้างเชือกนั้น ดีหรือยังไงครับผม บางทีกลัวสุพรรษาวิ่งเข้าไปเล่นด้วยอะไรอย่างนี้ก็ กลัวจะเป็นอันตรายได้นะครับแล้วช้างงาเชือกนี้ เจ้าของไม่อยู่ด้วยนะครับผม เจ้าของไม่ได้อยู่นี่นะครับ เจ้าของเขาน่าจะ ออกไปข้างนอกหรืออะไรนะครับผมเพราะเราไม่เห็นเจ้าของนะครับ ถ้าเราเห็นเจ้าของเราก็ น่าจะได้บอกเจ้าของให้มาช่วยดูหน่อยนะครับ อันนี้เจ้าของไม่อยู่นะครับเดี๋ยวเรา กลับทางเดิมก็ได้นะครับเพราะว่าคุณพ่อไม่ได้มาด้วยนะครับผม อันตรายนะครับ โอ้สุพรรษาทูใหญ่เลยครับเดี๋ยวปล่อยให้เลย สุพรรษาเล่นแถวนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยกลับนะครับ เพราะว่าช้างงาเช่นนั้นเขา โอ้โห เราไม่กล้าเดินไปนะครับนี่ครับทางก็อยู่ไกลกันอยู่ครับผมแต่เรา แบบ เอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผม นู่นครับเราอยู่ไกลจากเขามากนะครับ เราก็กลัวเวลาเราเดินไป เขาอาจจะกระโดดใส่อะไรอย่างนี้กลัวโซ่ขาดโซ่อะไรนะครับผม นี่เราเล่นไกลมากครับ สุพรรษาก็เตะใหญ่ครับ โอ้ โอ้ เอ้ย โอ้โหต้นไม้โยกเลยครับ โอ้ เออ <laughs> สุพรรษา เขาชอบของอะไรอย่างงี้ครับผมสุพรรษา มีความสุขมากครับ ได้เล่นแบบนี้นะครับแล้วก็มีฟิล์มด้วยครับผม ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย